สบายมึงดูไว้นะ ลูกบอลลูกนี้ถ้ากูเตะนี่นะ
ขี้คุยซะด้วย
ครบปะนี่ เข้าเลย
พี่เล่นบอลเป็นด้วยเหรอ
โอ้ย จะบอกให้นี่
ช่วยส่งเสียงดังๆให้แจงจิตหน่อยได้ไหม
สวัสดีครับ อยู่กับผม BeGarp กับคลิปฮาน้ำตาไหล EP ที่ 1 วันนี้จะมีคลิปอะไรฮาๆกันมั่ง เดี๋ยวเราไปดูกัน
สบายมึงดูไว้นะ ลูกบอลลูกนี้ถ้ากูเตะนี่นะ
ขี้คุยซะด้วย
ครบปะนี่ เข้าเลย
พี่เล่นบอลเป็นด้วยเหรอ
โอ้ย จะบอกให้นี่ ทีชาตินี้ถ้าไม่มีกูนี่ไม่มีทีชาตินี้
โอ้โห
ถ้าได้กูไปนี่ กูเป็นทีชาติเลย
โอ้เตะสักทีเถอะกูอยากเห็น
นี่ผมไม่ได้ไปดูก็เลยไม่มีทีชาตินี้
เออ
เราอย่าเห็นนะ
ดู กูโจ้ โหทานี้อย่างนี้เลย นะ
โอ้ โชว์โอเคเลยโอ้เป็นดิจิตอลโอ้ โอ้
วู้ฮู้
เหมือนเลย นี่ เอาสักทีเถอะผมจะดู
ดูลูกพี่
โอ้ พี่ทานได้ไง
ดูไว้ บอกมึงแล้วมึงไม่เชื่อกูหรอกเนี่ย บอกยังไงก็ไม่เชื่อกูหรอกกูนี่ <laughs> ต้องบอกว่า คองเกดูผาดูวิ่งเร็วที่สุดเลย ตัวเตี้ยๆแต่วิ่งเร็ว
โอ้ทีมชาติ
วิ่ง ลองเลยดูสิ ผมบอกแล้ว
โอเค อ่ะพี่ตะเพีย พี่ตะเพีย พี่ตะเพีย ไปไหนแล้วน่ะ
สุดยอดเลยมือเนี้ย กูนี่โอ้โหเฮนี่รักกูเป็นลูกศิษย์สักคนหนึ่งเถอะตามหามานานแล้วโคเก๋ๆแบบนี้เนี่ยโอ้สักครั้งหนึ่งในชีวิตนี้
รับกูเป็นลูกศิษย์สักคนเถอะ <laughs> ลูกพี่ ฝากผมด้วยนะผมขอเป็นลูกศิษย์อีกคนนะลูกพี่
อันนี้พัดเสียงอะไร
ใจข้างบ้านเลยเมื่อกี้กูก็ได้ยินเสียงขอเงินหลานกูไปซื้อถั่วดาบบ่ขอเงินดอกแบงเห็นบ่
บอกว่าไม่กินย่างใส่
ไม่เห็นหยังนะ
ไม่กินย่างใส่ซื้อน้ำมูไม่ได้ไม่กินเราไอ้ตุ๊ก
เสียงดังพอเปิดเพลงเอียงก็ดอกกันเนี่ย
แม่ครับ
ว่าเกรงใจข้างบ้าน
แม่ครับจังไรได้แม่
โอ้ย
มือดูข้าวเลยกินได้ไหม
นี่โอ้ย บักลายเสียงดังแม่บ่ว่าหยังเลยแม่กับเป็นวัยรุ่นมาก่อนเนี่ย
<laughs> เป็นวัยรุ่นมาก่อน
ว่าอีหยังเบิดบอกแม่นะโซดาเบิดอีบอกมึงแม่งเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ใช่แล้วนะป้า
ขอเสียงคนที่ เคยเจอความรักที่ดีๆ ขอเสียงคนที่เคยทำผิดพลาดในชีวิตมาหน่อยได้ไหม
พี่โตโยมาอีกแล้ว
เคยทำให้คนที่เรารัก เสียใจ ขอโทษที่ทำให้ผิดหวังนะครับ พวกเราวงแจ๊สวงนี้ปาปิยองกุ๊กกุ๊กนะครับ ผมรู้ ว่าผมทำผิด ช่วยส่งเสียงดังๆให้แจงจิตหน่อยได้ไหม
แจง พี่โตโยนี่ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆ ขอเสียงให้แจงจีหน่อยได้ไหม นี่อะไรโอ้ อืม หมดคำสิเว้า
เปิดเพลงเฮียอะไรของมึง สรรหากันไป แหม ลืมมาได้ แหมไอ้เฮียโดดลงรถไปเลยไม่ได้ไอ้ควายอินยังนะมึงอะ
เวลาอยู่กับแฟนห้ามฟังนะทุกคน ผมวิ่งก่อนแล้ว ไม่ยืนงง เป็นไงกันบ้างครับทุกคน คลิปฮาน้ำตาไหล EP นี้สนุกกันไหมครับ ถ้าสนุกฝากกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่มานะครับ และเพื่อไม่พลาด EP ต่อไปฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ